สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการออกแบบนะครับหน้าปกนะครับ แล้วก็นำหน้าปกนี้ไปใช้งานในหน้าแอปพลิเคชันหน้าแรกของเรานะครับ ก็จะใช้ตัวอย่างเดิมนะครับ คือแอปพลิเคชัน MyFriend นะครับ ที่เราได้พัฒนาเป็น prototype มาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องไปเพิ่มนะครับตัวข้อมูลที่เราจะใช้เป็นฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลในหน้าแรกซะก่อนนะครับ โดยไปที่ Google Sheet นะครับไปที่ตัว <coughs> ตัว Google Sheet ที่เราเก็บข้อมูลไว้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เราเก็บไว้ที่ MyFriend อันเดียวนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มนะครับในส่วนที่จะเป็นหน้าแรก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเพิ่ม Table เข้าไปอีกหนึ่ง Table นะครับ ให้เราไปเพิ่มชีตขึ้นมาใหม่อีกชีตหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้เรามีชีตหนึ่งก็คือเก็บข้อมูลเพื่อนไว้แล้ว อีกชีตหนึ่งครับนะครับ เลื่อนไปข้างหน้าก็ได้ครับ จะได้ง่าย ชีตนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Home นะครับ จะให้มันเป็นหน้าแรก ใน Home เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเอ่อ ไอ ดี แล้วกันนะครับ มีรหัสของรูปภาพ แล้วก็มีนะครับรูปภาพอ่าเรามีรูปภาพหนึ่งรูปภาพ แล้วก็มีข้อความนะครับ ข้อความผมใช้เป็นชื่อแอปแล้วกัน หรือเราจะบอกว่าไอ้ตัวชื่อแอปเนี่ยนะครับ จะเอ่อให้เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ ผมมีแค่นี้นะครับ มีรหัส มีรูปภาพ แล้วก็มีชื่อแอป เก็บในหน้า Home โอเคครับ ทีนี้ตัวนี้เราคลิกที่อื่นนะครับ เพื่อให้มันเซฟครับ ก่อนอื่นเราต้องไปออกแบบตัวหน้าปกที่จะเอามาใช้ในแอปพลิเคชันเราก่อนนะครับ ในเคสนี้เวิร์กช็อปครั้งนี้ผมจะใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า canva dot com นะครับตรงนี้นะครับ canva dot com นะครับ ช่วยในการออกแบบนะครับหน้าปกของเรานะครับ หน้าแอปพลิเคชันของเรา เมื่อเข้ามาแล้วเราสามารถเข้าสู่ระบบได้ด้วย Google Account ของเราได้เลยนะครับ หรือสมัครใช้งานได้นะครับ เห็นนะครับ ทีนี้เราจะทำอะไร เราจะทำหน้าปกแอปนะครับ ซึ่งในนี้จะมีตัวอย่างว่าทำอะไรยังไงได้บ้าง พร้อมกับตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าจะจะสร้าง ตัวงานกราฟิกอันนี้เอาไปใช้กับงานอื่นๆก็ได้เนาะปกรายงานหรือว่า PowerPoint ได้หมดเลยนะครับอ่ะ ผมจะสร้างในลักษณะของเอกสารที่เป็น เอ สี่ แล้วกันนะครับง่ายดีผมก็คลิกที่ เอ สี่ นะครับพอคลิกปุ๊บเนี่ย นะครับมันบอกว่าเรายังไม่สมัครใช้งานนะก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเนาะทีนี้ในหนึ่งหน้า เอ สี่ เนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยนะครับข้อมูลอาจจะเป็นชื่อแอปรูปภาพอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่เราจะสร้างขึ้นมาเนาะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับว่า ในเนี้ยหนึ่งหน้า เอ สี่ เราสามารถปรับขนาดได้นะครับตรงนี้นะครับปรับขนาดได้ว่าอ๋อมันต้องเข้าระบบก่อนนะครับเมื่อเราเข้าระบบแล้วจะปรับขนาดได้ว่า เอ สี่ นี่กว้างยาวเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ จะ ให้เรามาดูข้างล่างครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำหน้าปกเราจะรูปแบบคอนเซปต์แบบไหน มีตัวอย่างให้นะครับสมมุติว่าเราทำแอป My Friend แอป My Friend เอาแบบนี้ไหมอย่างนี้นะครับ อ่าแบบไหนหรือว่า ไม่ชอบนะครับเราอยากจะปรับหารูปใหม่เราก็เลือกได้ครับตามตัวอย่างที่มันมีนะครับหรือเราอยากจะสร้างขึ้นมาเองสมมติเอารูปนี้นะครับเนี่ยมันก็บอกว่าจะเอาแบบไหนล่ะเอาแบบนี้นะก็จะขึ้นมาตามนี้ให้ โอเคนะครับ อ่ะหรือถ้าเราว่าไม่เอาตามนี้ได้ไหมจะทำเองได้ไหมนะครับ จะทำเองได้ไหมก็มาดูตรงนี้ครับเราสามารถ ตัวทีครับ เราสามารถที่จะเลือกเป็นรูปภาพถ่ายนะครับที่จะมาแทรกตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เราตัดออกแล้วรูปถ่ายมาใส่ได้นะครับหรือเราบอกว่าจะเอาวิดีโอเป็น background ก็ได้นะครับสมมติว่าผมไม่เอาตรงนี้ผมลบนี่ออกนะครับ โทษตัวทีนะครับอันนี้ลบออกหมดเลย อ่ะ ผมจะเอา ตัววิดีโอมาเป็นพื้นหลังนะครับก็ให้เราเลื่อนลงไปเลือกเอาวิดีโอที่เราอยากจะได้ครับเช่น นี่เอาเมาส์ชี้ดูครับอ่ะอยากได้รูปนี้ผมก็เอารูปนี้มาวางไว้ตรงนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ <coughs> ย้ายมาตำแหน่งนิดนึงตรงนี้ครับเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับหรือข้อความไม่เอาแบบนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าไม่เอาแบบนี้นะครับ ก็ลบทิ้งครับ อ่ะเอาข้อความใหม่ก็มาคลิกที่ข้อความก่อนครับ เราจะเอาข้อความแบบไหนล่ะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยครับ โอเคนะทีนี้ นะครับผมได้ตามนี้แล้วจะไปแก้ไขข้อความก็อ่าผมก็มา สมมติว่าผมใส่รวมเพื่อน อ่ะตรงนี้ไว้แค่นี้ครับ เพื่อนรวมนี้อันนี้ก็เป็นข้อความรายละเอียดที่เราจะเติมเข้าไปสมมติว่าผมแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้นะ ลองเทสดูก่อนครับว่า เวลารันออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงอย่างนี้ครับนี่คือหน้าแอปของเราโอเคไหมครับ อ่ะถ้าเราอยากจะเอาตามนี้แล้วดาวน์โหลดเลยครับทีนี้เวลาดาวน์โหลดมาเนี่ย เอ่อผมแนะนำให้เราเลือกนี้ครับเป็นไฟล์ตัวนี้ครับ ตัวที ดาวน์โหลดโอ้โทษทีครับ ผมยังไม่เลือกเนาะ เวลาดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเลือกเป็นไฟล์ GIF นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เรา โอเคนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า เออเราไม่มีวิดีโอ เราก็เลือกเป็นไฟล์ พี เอ็น จี หรือไฟล์ JPEG ธรรมดาก็ได้ครับ ผมทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด รอสักครู่ครับ ระบบก็จะดาวน์โหลดตรงนี้ให้เรานะครับ ระหว่างที่เรา รอดาวน์โหลดนะครับ ระหว่างที่รอดาวน์โหลด กลับไปที่แอปพลิเคชันของเราก่อน ผมไปที่ My Friend นะครับ อ่า ผมไปที่ My Friend ละ ตรงนี้ครับ มาแล้วครับ ชื่อว่ารวมเพื่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ไอวิดีโอพวกนี้เอาสามารถเอามาทำเป็นลิงก์ในการเปิดแอปเมื่อกี้ได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำการเพิ่ม Data ก่อนครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเวลาทำงานเกี่ยวกับ AppSheet มันจะมี สอง ส่วนคือ Data กับ View Data คือที่เก็บข้อมูล View ก็คือที่ที่จะมาโชว์ให้เราเห็นว่ามันเก็บอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราเพิ่ม Home เข้าไปเห็นไหมครับอ่าเพิ่ม Home เข้าไปแล้ว สิ่งที่เราต้องไปทำก็คือเพิ่ม Data Home เข้ามาเห็นไหมครับ เพิ่มแท็บของ Home เข้ามาด้วย ก็แค่คลิกตรงนี้ครับ Add a table for home พอคลิกปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้ครับ ทุกครั้งที่เรานำข้อมูลเข้ามาในระบบต้องทำไงก่อนครับ ไปเช็คที่คอลัมน์นะครับ ไปเช็คคอลัมน์ก่อน เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ <coughs> มาละเราก็ไปคลิกที่คอลัมน์ครับ คอลัมน์ของ Home มีอะไรบ้างนะครับ มี ไอ ดี มี Image แล้วก็มีชื่อแอป ไอ ดี เราก็เลือกเป็นเป็น text อะครับเป็น text เลย ถามว่ามันมี ไอ ดี เป็น ไอ ดี ไหมนะครับ ไม่มีนะครับ อ่าโอเคนะครับ เลือกเป็น text ธรรมดานะครับ เสร็จแล้ว image เนี่ยมันก็ถ้าตั้งชื่อว่า image เนี่ยระบบจะเช็คให้เราเลยว่ามันเป็นรูปภาพอัตโนมัตินะครับ ชื่อแอปก็เป็น text ครับ โอเคนะครับ เราเลื่อนดูครับว่า มันตั้งอะไรให้เราบ้างเห็นไหมครับ ถ้าเราบอกว่ามันเป็น primary key มันก็จะ unique ให้เรา โอเคนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะอ่ะอันนี้คือเราตั้งเสร็จแล้วครับ เราตั้งเสร็จแล้วนะ ต่อไปครับ นี่คือ table เราเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็น ยู เอ็กซ์ ครับ ไปที่ ยู เอ็กซ์ นะครับ เราจะสร้าง ยู เอ็กซ์ ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ อีกหนึ่งหน้าเนาะอ่ะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เราตอนนี้มันไม่มี ยู เอ็กซ์ ในนี้ครับ เห็นไหม มันไม่มีชื่อ ยู เอ็กซ์ Home มาให้เราเลย เราก็ต้องไปสร้างใหม่ครับ สร้างมาจากไหนครับ อันนี้ผมสร้างเป็นหน้า Home โอเคโทษทีครับ ใส่ Home นะครับ ใส่ Home เข้าไป นะครับ ชื่อ View นะครับ ชื่อ View ตรงนี้นะครับ อยากให้มันชื่อว่าอะไรก็ใส่ชื่อนั้นลงไปนะครับ โอเคนะครับ เอ๊ะมัน มันไม่หาย โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ไขทีหลังได้ ทีนี้เอามาจากข้อมูลไหนนะครับ เราจะดึงข้อมูลมาจาก Home ครับ โอเคไหมครับ ข้อมูลนี้ดึงมาจาก Data ที่ชื่อว่า Home นะอ่ะให้มันโชว์แบบไหนครับ โชว์แบบการ์ด โชว์แบบ detail อ่ะผมบอกแบบการ์ดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเห็นข้อมูลก่อนเราจะรู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนถูกไหม เสร็จแล้วครับ ที่เหลือคือจะเอาปุ่ม Home เนี่ยไว้ขวา หรือเอาไว้ซ้ายครับ แล้วแต่เรานะครับ ตามนี้ก่อนนะครับ ตามนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างนี่ยังยังไม่ต้องทำอะไรครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เซฟก่อนครับ อ่า ต่อไปครับ ไปเพิ่มข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ เพิ่มข้อมูลหน้า Home เข้าไปก่อนนะครับ เพิ่มที่ไหนครับ ไปเพิ่มตรงนี้แหละครับ เห็นไหม อันนี้คือหน้าของเพื่อนถูกไหมครับ อันนี้คือหน้าของ Home หน้าหลักเมื่อกี้ต้องไปเพิ่ม สิ่งที่เราจะเพิ่มครับ ไอ ดี เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ Auto Number ไม่ต้องไปแก้มันนะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วเอารูปภาพเมื่อกี้เราบอกว่ารวมเพื่อนเห็นไหมครับ ผมก็เอารวมเพื่อนเข้ามา เสร็จแล้วชื่อแอปนะครับ ชื่อแอปเราคือผมใส่เลยก็ได้ครับ my friend ทีนี้ <coughs> ถามว่าชื่อแอปเป็นรูปภาพได้ไหมกก็ได้ครับ แล้วมันจะโชว์ยังไง มันก็จะเอารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมาต่อกัน แค่นั้นเองครับ โอเคนะครับ ผมกดเซฟละ มาแล้วหนึ่งครับ เสร็จแล้ว โอเคนะครับ <coughs> เสร็จแล้ว ทีนี้ผมไปดูนี่กับนี่ก่อนนะ ทีนี้หน้านี้เวลาจะให้มันโชว์เนี่ย ผมไม่อยากให้โชว์อย่างเงี้ย ผมอยากให้โชว์เฉพาะรูปเต็มหน้าจอเลย มันมีไหม ลองคลิกที่ Desk ครับ Desk ก็มาอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ แกลเลอรี่ก็มาอย่างงี้ก็ยังไม่ใช่ Detail อ่ะ อันนี้เริ่มใกล้เคียงละ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกเป็น Detail กับกับการ์ดได้นะครับ เลือกเป็นสองแบบนี้ได้นะครับ ผมลองเลือกแบบ Detail นะครับ อันอื่นไม่น่าจะใช่ละนะครับ อ่ะ ทีนี้ในนี้มีอะไรบ้าง โอเคนะครับ มีชื่อแอปกับ ไอ ดี ที่เหลือก็คือบอกว่าไอ้ตัว position เนี่ย มันคือเมนูตัวนี้นะ ไม่เกี่ยวละ มาตรงนี้เลยครับ รูปภาพหลักๆนะครับ เราก็จะใช้ image เห็นไหมครับ ใช้ image มาเป็นหลักนะครับ จะเพิ่ม header column ไหมนะครับ ถ้า header column มันจะเพิ่มตรงนี้เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่เพิ่มก็เราบอก โอเคนะครับ quick edit เราไม่ต้องการให้ edit นะครับ ให้เรียงตามอะไร เออ โอเคนะครับ เรียงตามอะไร อ่ะ เรียงตามอะไรก็คือ <coughs> เรียงตาม เมื่อกี้เรามีแค่สามคอลัมน์ ไอ ดี รูปภาพ แล้วก็ชื่อแอป ถูกไหมครับ อ่า โอเคครับ ทีนี้เราบอกว่า เอางี้แล้วกัน เรียงออเดอร์อย่างนี้แล้วนะครับ อันดับแรกก็คือรูปภาพถูกแล้วล่ะนะครับ อันดับที่สองเป็นชื่อแอป เห็นไหมครับ ชื่อแอป โอเคนะครับ ทีนี้ให้มันอยู่ตรงกลางครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะเห็นไหมครับเริ่มใกล้เคียงละ เห็นไหมครับถ้ามันยังใหญ่อยู่เนี่ยเราค่อยไปแก้โอเคนะครับ เลือกแบบนี้ครับ fit เห็นไหมครับ โอเคนะครับ fit to page ละหรือเลือกเป็นแบบ background ครับ อ่าเลือกเป็นแบบ background โอเคนะครับ ตามนี้นะทีเนี้ย A เราไม่เอา เอ่อชื่อ อันนี้ได้ไหมนะครับลองไปเปลี่ยนเป็น card ดูครับ เปลี่ยนเป็น card เป็นแบบนี้นะนี่คือแบบ card นะครับ นะครับแล้วพอเป็น card ปุ๊บมันมีตัวอื่นให้ไหม นะครับไม่มีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ไอตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือ detail ตัวนี้ถูกต้องแล้วครับโอเคนะครับ อ่าเป็น detail นะครับรูปภาพหลักก็จะเป็น image ตรงนี้เราเลือกเราเลือก auto ก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองดูว่าให้เราลองไปเลือกดูว่าจะจะใส่อะไร นะครับจะใส่อะไรเข้าไปเนาะ อ่ะ ผมบอกว่า hide heading นะ hide heading ก็คือมันไม่มีชื่อครับ โทษโทษที no heading ครับอ่าไม่มีชื่อนี่เห็นไหมครับเป็น ไอ ดี พวกนี้นะครับผมไม่ใส่ นะครับผมไม่ใส่นะอ่าไม่ใส่มันก็จะมีแค่นี้ นะครับให้เลือกแบบ fit ครับ โอเคนะครับแล้วเราเอาอะไรมาโชว์บ้างครับ เราแค่ นะครับเอาแค่ตัว รูปภาพ กับ ชื่อแอปครับเอาสองตัวนี้มาโชว์แค่นั้นเอง เห็นไหม โอเคนะครับเอ๊ะคำถามแล้วทำไมตัวนี้มัน เอ่อ ไม่โชว์ตรงกลางมีวิธีแก้ไหมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูวิธีแก้ตัวอื่นนะครับ ทีนี้ดู background ครับถ้า background จะเป็นแบบนี้นะครับอ่างั้นถ้าเราสามารถที่จะสร้าง รูปภาพให้มันมาอยู่ตรงนี้ผมเอานี่ออกนะครับถ้าเราสามารถสร้างรูปภาพหนึ่งรูปให้มันสามารถจบ ในหนึ่งตัวมันได้เนี่ยมันจะโอเค นะครับมันจะโอเคมากเลยนะครับไม่ต้องมานั่งทำไอเมนูพวกนี้ต่อ นะครับ โอเคไหมครับ อ่ะคำว่า background ให้ดูดีๆนะครับว่าเนี่ยผมสร้างเป็น เอ สี่ นะครับต้นฉบับผมสร้างเป็น เอ สี่ อย่างนี้ถูกไหม ทีนี้ถ้าเราทำออกมาออกมาแล้วเนี่ยเวลามันลงในแอปพลิเคชันมันมันล้นถูกไหมครับ เวลามันล้นเนี่ยเราขยับได้ นะครับขยับขึ้นไป โอเคไหมครับขยับจากไหนครับก็ขยับตามกรอบเฟรมที่เราทำเนี่ยเห็นไหมครับเราก็ดึงข้อความดึงรูปภาพให้อยู่ในกรอบ ให้มันโชว์ตามที่เรากำหนดในในกรอบตรงนี้แค่นี้ก็พอ โอเคนะครับเสร็จแล้วครับอ่าโอเคนะหรือเราก็เอาแบบฟิตแบบเดิมนี่แหละโอเคละอย่างนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะ อ่าแล้วก็อาจจะบอกว่าถ้ามีชื่ออะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็ใส่เข้าไปได้ โอเคนะครับผมเลยตามนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ <coughs> ต่อไปนะครับ ไอตัว display ตอนที่แล้วบอกแล้วนะครับว่าตัว display นี่เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ เอ่อผมบอกว่าจะใช้ชื่อ Home แล้วกัน มันก็จะมีบ้านให้เราเลือกจะเอาบ้านแบบไหน รูปบ้านนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะตามไปต้องตามไปแก้ต่อไป นะครับ ตามไปแก้ต่อไปก็คือเราเจตนาเราคือ ทำ <coughs> ไมครับ อยากให้ตัวนี้นะครับ อยากให้ตัวนี้เป็นหน้าหลักนะครับ อยากให้ตัวนี้เป็นหน้าหลัก เพราะฉะนั้นจะไม่แก้ไขข้อมูลในหน้านี้แล้ว เราก็ไปทำไงครับ ไปที่ Data ครับ แล้วก็เลือกตัว Home นะครับ ให้เป็นแบบ Read Only ครับ โอเคนะครับ พอเป็น Read Only ปุ๊บ โอเคละ ตามนี้แหละนะครับ กลับไป ยู เอ็กซ์ ครับ ยู เอ็กซ์ ของ Home ครับ เห็นไหม อ่าเราลองเลือกแบบการ์ดสิจะเป็นยังไงเอาโทษทีครับ เลือกแบบ Detail สิเป็นยังไงนะครับ แล้วบอกว่า ให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะ อ่าแล้ว option เรานะครับก็คือ มี image เป็นรูปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่า header column มีไหม จะใส่ไหม นะครับ หรือแบบไม่มี heading จบเลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้มันแสดงแค่ เอ่อ ให้มันแสดงแค่ตรงนี้ครับ <coughs> เนี่ยนะครับ บอกว่ามีชื่อแอปกับรูปนี้ก็พอ นะครับ หรือไม่เอาครับ เอาอันเดียวครับ เอาอันเดียวก็ได้นะครับ อันอื่นไม่ต้องเอาครับทำเป็น background ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เป็น background โทษที เราต้องไปเอาสองอันนี้ออกนะครับ เป็น column border เอ่อ เราก็เลือกแค่ image อันเดียวครับ <coughs> เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> นะครับ นี้เราก็ลองเซฟนะครับ ต้องเซฟ พอเซฟแล้วจะเห็นว่าเข้ามาหน้าแรกเนี่ย นะครับ มีเมนูสองเมนูนี้อยู่เนาะ ก็ไปที่ ยู เอ็กซ์ ก่อนครับ เราต้องไปทำการทำไมครับ ผมไม่อยากให้เมนูนี้อยู่ตรงนี้ครับ ผมอยากให้เมนูนี้ทำไมครับ กลายเป็นเมนูที่เราคลิกแล้วมาเปิดเมนูนี้แทน จะทำอย่างไรครับ ก็ไปที่ View เพื่อนครับ View ที่เมนูเพื่อนนะ แล้วเลือกเป็น Reference ครับ ตัวนี้ก็จะหายไป พอเราคลิกที่ Home ก็จะมาหน้านี้ แล้วจะไปหน้าเมื่อกี้ยังไง ไม่มีครับ ไม่มีเนาะ มันซ่อนตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เราก็ปิดไว้แล้วเห็นไหมครับ โอเคนะ อ่ะ แล้วทำไงนะครับ เราก็ไปสร้างตัว เขาเรียกว่า เอ่อ <coughs> ตัว behavior ครับ เพื่อที่จะไปเปิดนะครับ สร้างตัว behavior เพื่อที่จะไปเปิด แต่จริงๆแล้วในเนี้ยในรูปภาพเนี้ยนะครับ มันสามารถที่จะคลิกแล้วไปเปิดข้อมูลได้นะครับ นะครับ ผมไปที่ ยู เอ็กซ์ ก่อน ยู เอ็กซ์ เหลือที่ Home เดียวนะครับ ไม่มี ไม่มี friend ละนะครับ ทีนี้ เราสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยนะครับไปเปิดได้นะครับ โดยที่เราจะใช้รูปภาพเป็น ตรงนี้ครับ behavior ตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่เราคลิกแล้วเนี่ยให้มันไปเปิดอะไร ก็ได้ นะครับ แต่วันนี้ผมจะสอนวิธีนี้ก่อนครับ เรามีเมนูเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า ตัวนี้ครับ behavior ข้างๆเนี่ยนะครับ เราคลิกที่ behavior ก่อนครับ เห็นนะครับ